สวัสดีครับ
ไปเปลี่ยนเก้าอี้เก้าอี้ไปเปลี่ยน
พี่น้อง
มันตัวนั้นตัวมัน
สมาชิก
เก้าอี้ตัวนั้นเสีย
ชาวนิคมสร้างตนเอง โพนพิสัยนะครับซึ่งชื่ออย่างนี้นะครับชื่อนิคมสร้างตนเองโพนพิสัยใช่ไหมครับแต่อยู่อำเภอรัตนวาปี
ค่ะ
โอเคนะครับ
แต่ชาวบ้านเรียกนิคมเต็งจานค่ะ
อ๋อนิคมเป่งจานนะครับต้องเอ่อ
ค่ะใช่
ก่อนอื่นต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนิคมนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยนะ เมื่อกี้ท่านบอกว่าทางคณะเทคโนโลยีให้ความสำคัญกับ นิคมสร้างตนเองเป่งจานแต่ที่จริงแล้วอาจจะเป็นเรื่องกลับกันนะครับคือต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองนิคมที่ให้ความสำคัญกับ คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ที่ให้โอกาสเราได้มาพบกับพี่น้อง ประชาชนชาวนิคมเป่งจานในวันนี้นะครับ ในนามของคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีซึ่งเป็นสถาบันการศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ เราก็มีพื้นที่บริการในการดูแลพี่น้องประชาชนในเขตอุดรธานีหนองคายเรื่อยไปหลายจังหวัดอยู่นะครับวันนี้ก็นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้พบกับพวกท่านนะครับก่อนอื่นก็ผม จะขอแนะนำทีมงานสักนิดหนึ่งนะครับที่คือยังไม่ทราบว่า ทางเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับในเรื่องของรายละเอียดแต่ว่าในเรื่องของตามเอกสารที่ได้รับแจ้งคร่าวๆก็จะมีหลาย สาขาหลายวิชาหลายหน่วยงานนะครับที่ หลายปัญหาทีเดียวที่ที่ที่ทางพวกเราอาจจะได้มา เรียนรู้ร่วมกันนะครับหาทางแก้ไขหาทางออกร่วมกันนะครับเริ่มแรกนะครับผมสุทธิพงษ์เปลืองค้าคือคณบดีคณะเทคโนโลยีนะครับคนที่สองก็คือ อาจารย์ปริญญาพันธ์เพชรรัตน์นะครับ คนไหนล่ะโอ้ นะครับนะครับนี่ก็เป็นรองคณบดีนะครับรองคณบดีผู้หญิงนะครับทางด้านการบริหารนะฮะซึ่งท่านเองก็เป็นอาจารย์ทางด้านสาขาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ นะครับ คนที่สองคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ชลวิทย์ยุวชิตนะครับ คนนี้นะครับ ชื่อง่ายๆว่าหมอเล็กนะครับหมอเล็กกับตัวใหญ่มากนะครับชอบสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ดูแล ทางด้าน วิชาการทางด้านสุขภาพสัตว์ นะครับ พ่อแม่พี่น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์เลี้ยงในบ้านนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องโรคพยาธิปัญหาเรื่องโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะครับท่านอาจารย์ชลวิทย์ก็ได้ทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นเวลาช้านานนะครับ คนที่สามก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนทรสุทธิบาทนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นหัวหน้าคณะทำงานจริงๆนะครับผมนี่เป็นคณบดีเฉยๆในเรื่องนี้การประสานงานที่เกิดขึ้นในกิจกรรมวันนี้ต้องยกให้ท่านอาจารย์สุนทรนะครับท่านคือที่คือตัวจริง ผมนี่มาแค่พิธีการเฉยๆไอ้ตัวจริงคือคนนี้นะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนทรซึ่งท่านจะมีความรู้ความสามารถทางด้านวิศวกรรมเครื่องกล นะครับเรื่องของการเครื่องจักรกลเกษตรเรื่องของ การดูแลการ เครื่องจักรที่ประหยัดประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่พวกเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ประโยชน์จากตรงนั้นในการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงนะซึ่งขณะนี้ก็แพงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับท่านอาจารย์สุนทรก็ เป็นผู้ประสานงานใหญ่สำหรับเรื่องนี้แล้วก็ได้ให้เกียรติมาพบพวกเราด้วยนะครับ ท่านอาจารย์วรรณสิริวรรณสืบเชื้อนะครับ อันนี้เป็น เรียกว่าทางด้านอาหารนะครับเห็นบอกมีเรื่องของการแปรรูปอาหารเรื่องของคหกรรมเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะครับท่านอาจารย์ นอกจากเป็นเรื่องของอาหารแล้วอาหารการกินแล้วท่านยังเป็นนักจัดรายการทีวีนะครับ เผื่อวันนี้ได้ออกทีวีแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเนี่ยช่างมาแล้วนักข่าวเรียบร้อยวันนี้จะไปออกทีวีกันนะครับพี่น้องก็คอยดูทีวีโฮมเคเบิลทีวีแต่คงไม่มาถึงไม่มาถึงที่นี่มั้ง <laughs> ก็จะไปออกช่องห้านะช่องห้าททบกองทัพบกนะครับ ท่านอาจารย์อัจฉริยาสุริยานะครับอันนี้ก็เรื่องของอาหารการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารการเกษตรพวกนี้นะฮะท่านดูแลตรงนั้นนะครับท่านอาจารย์สิริพรโคตะมีในเรื่องของการเรื่องของปูปูปลาปลานะ สัตว์น้ำนะครับการประมงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำการแปรรูปสัตว์น้ำนะครับปลาสวยงามอะไรพวกนั้นนะครับ แต่อาจารย์ดนัยศิริบุรีนี่เป็นนักข่าวแต่กำลังถ่ายรูปอยู่ที่นั่นนะฮะไปเดี๋ยวก็คงจะเผยแพร่ภาพไปยังโฮมเคเบิลทีวีอุดรธานีแล้วก็เรื่องของทางทีวีช่องห้านะครับ เอ่อท่านอาจารย์ สันติป้อมสุวรรณนะครับนี่เป็นทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลนะครับนี่เป็นช่างเลยแหละนะ รถเสียมอเตอร์ไซค์ซ่อมไม่ได้นะครับส่งไปนะครับ นะทางด้านรถจักรเครื่องกลทั้งหลายเลยนะครับท่านอาจารย์สุทินพลบูรณ์เช่นเดียวกันครับทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวโพนพิสัยนะครับ คงเกิดที่นี่ก่อนจะมีอำเภอรัตนวาปีดอกกระมัง
ค่ะเป็นอ่าเป็นเป็นกิ่งเป็นเป็นตำบลพลแพ
อ๋อนั่นนั่นแสดงก็เป็นคนโพนพิสัยโดยกำเนิด นะครับ
โอ้เครือข่ายเราวังหลวงเนี่ย
นะ อาจารย์โพนพิสัยทั้งบ้านท่านอาจารย์เองนะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีได้ไปพบกับพี่น้องชาวบ้านนะครับทางบ้านเกิดนะครับ อาจารย์สรวินภูขภาคนะครับทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลเช่นเดียวกันครับสรวินภูขภาคนะครับหน้าตาดีที่สุดนะที่มาเที่ยวนี้นะฮะ แต่อาจารย์นาราทิพย์ภาวรีนะครับคู่หูนะครับมาด้วยกันทางด้าน อุตสาหกรรมนะครับการแปรรูปอุตสาหกรรมการแปรพลังงานพวกนั้นนะครับ ท่านอาจารย์กษมาชารีโคตรเรื่องอาหารนะครับเรื่องของ เทคโนโลยีอาหารนะครับวิทยาศาสตร์ การอาหารพวกนั้นนะฮะ ท่านอาจารย์สรัญญาวอขวาเช่นเดียวกันนี่ก็คือเรื่องของการ แปรรูปผลิตภัณฑ์หลังการเก็บเกี่ยว นะครับจะทำเป็นอะไรดีนะครับ เพราะแพ็กเกจจิ้งเป็นแบบไหนนะท่านอาจารย์ไพบูลย์บุปผานะครับทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็พลังงานนะพลังงานแสงอาทิตย์นะครับการหยิบเอาพลังงานแสงอาทิตย์ของฟรีๆเอามาใช้อย่างไรนะครับทางด้านโซลาร์เซลล์อะไรพวกนั้นท่านมีความเชี่ยวชาญจำพวกนั้นนะครับ เอ่อท่านอาจารย์เพลินพิษแจ้งโพนาคนะครับที่ก็เรื่องของอาหารเช่นเดียวกันครับวิทยาศาสตร์การอาหารนะครับท่านอาจารย์สุริวัลสิทธิจันดานะครับโอ้นะครับท่านไม่ค่อยพูดแล้วครับแต่จะยิ้มนะครับทางด้านของ วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ อาจารย์คมสันตันติชูเกียรตินะครับคนนี้ก็โอ้มาจากจังหวัด นครศรีธรรมราชนะไปชมบ้านเราเนี่ยนะ นะคนทางภาคใต้นะครับ อำเภอปากพนังนู่นนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเห็นแม่น้ำโขงครั้งแรกของชีวิตตื่นเต้นมาก <laughs> โอ้ทำไมทางภาคอีสานมันน่าอยู่อย่างนี้ไม่คิดจะกลับบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว ขอฝากกายไว้อีสานว่างั้นพี่น้องชาวพลพิสัยชาวรัตนวาปีก็ดูแลหน่อยครับคนนี้ <laughs> นะครับอาจารย์ชนะชัยบุญเพิ่มครับคนนี้คน อำเภอเซกานะครับอดีตอยู่หนองคายตอนนี้กลายเป็นชายบึงกาฬไปแล้วนะครับ เคยเป็นคนหนองคายมาก่อนตอนนี้กลายไปอยู่บึงกาฬ แต่อาจารย์ธวัชชัยศรีลาโส ทางด้านวิศวกรรมเครื่องกล นะครับเห็นมีบอกว่าเรื่องของตะบันน้ำเรื่องของอะไรต่ออะไรพวกนั้นจะดึงน้ำจากแม่น้ำโขงมาใช้โดยการแบบพลังงานนะครับแต่อาจารย์ธวัชชัยก็มีความรู้ความสามารถด้านนั้นนะครับ ครับวันนี้ก็เรามากันทั้งหมดประมาณยี่สิบเอ็ดคนนะครับก็ได้มาพบพี่น้องประชาชนก็รู้สึกว่าดีใจและมีความยินดีมากนะฮะส่วนเรื่องของ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในภายหน้านะครับ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องของความร่วมมือความช่วยเหลือทางวิชาการนะครับก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับทางมหาวิทยาลัยมีหน้าที่ที่จะต้อง มาดูแล พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นภารกิจอันหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อมีโจทย์นะก็มาร่วมกันศึกษาร่วมกันค้นคว้าร่วมกันแก้ไขเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาพี่น้องประชาชนและความเป็นอยู่นะครับนั่นก็หมายถึงว่าลูกหลานเราได้เข้าไปศึกษาเล่าเรียนนะฮะได้นำความรู้นะครับกลับมาสู่ชุมชนนะครับมาพบกับผู้ปกครองวันนี้นะฮะก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าวันข้างหน้านะครับเด็กๆเยาวชนรุ่นหลังที่ก็โตขึ้นไปเนี่ย ก็จะเข้าสู่ระบบการศึกษาวันข้างหน้าเราก็จะสร้างจิตสำนึกให้เขามีความรักในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนและท้องถิ่นวันหนึ่งมีโอกาสเข้ามาวันนี้นะเป็นครั้งแรกนะครับเราก็มี ความยินดีอย่างยิ่งและก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ปกครองนิคมนะครับนะมันเหมือนกับเมืองเมืองนะผู้ปกครองเนาะเหมือนเจ้าเมืองนะฟังท่านผู้ปกครองนิคมนะครับได้ให้โอกาสเรา ในครั้งนี้นะครับผมเองคงมี กล่าวสวัสดีท่านท่าน ในสั้นๆขณะนี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวก็เราค่อยคุยกันอีกทีเป็นกลุ่มๆนะครับขอบคุณมากครับท่าน ผู้ปกครองครับผม
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปลเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคล องให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบาน ให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ